เราว่าหลายคนน่าจะเคยชินกับการจ่ายค่าเน็ตมือถือแบบรายเดือน ซึ่งเอาจริงๆ ถ้าเราเปลี่ยนมาใช้เน็ตแบบรายปีเนี่ย มันจะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายเราได้เยอะมาก อย่างซิมเทพตัวนี้มันจะเป็นซิมเน็ตแบบรายปี ซึ่งพอลองมาหาในแต่ละเดือนดูเนี่ยก็คือตกเดือนละแค่ร้อยกว่าบาทเอง อันที่จริงมันก็คือซิมของค่ายมือถือปกตินี่แหละ อย่างใครที่ใช้ iPhone ก็สามารถทำเบอร์หลักเป็น eSIM แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปเป็นซิมเน็ตคู่กับเบอร์หลักได้เลย หรือใครที่ใช้ Android ก็สามารถใส่เป็นซิมสองคู่กับเบอร์หลักได้เหมือนกัน ลองเทียบให้ดูกับราคาสมัครเน็ตแบบปกติทั้งแบบรายครั้งแล้วก็แบบรายเดือน จะเห็นว่ารวมๆแล้วเนี่ยใน หนึ่ง ปีเราเสียค่าเน็ตกันเยอะมากๆ แต่ถ้าลองมาเทียบกับแบบรายปีอย่างตัวซิมเทพทอของค่ายสีแดงที่ราคาถือว่าแพงสุดในฝั่งนี้ ลองเอามาหาร สิบสอง เดือนก็ยังตกเดือนละแค่ร้อยกว่าบาทอยู่ดี แต่ว่าเราจะได้ใช้ทั้งเน็ต สิบห้า เมกแบบไม่ลดสปีด โทรฟรีในเครือข่ายแล้วก็โทรนอกเครือข่ายได้ หกสิบ นาทีต่อเดือน แถมใช้ True Wi-Fi กับ True ไอ ดี ได้ด้วย เราก็เลยรู้สึกว่าการที่เราใช้ซิมหลักเป็นแบบเติมเงิน แล้วก็ใช้ซิมรองเป็นซิมเน็ตแบบรายปีเนี่ยมันค่อนข้างที่จะคุ้มแล้วก็ประหยัดงบได้มากกว่าเยอะมากๆ จะเอาใส่เป็นซิมรองใน iPad หรือว่าใส่ในเราเตอร์ Wi-Fi ไว้ใช้ในหอก็ได้เหมือนกัน ใช้เล่นเกมดูหนังทำงานได้แบบลื่นๆเลย อันนี้เขามีให้เราเลือกใช้หลายค่ายนะ สามารถเข้าไปเลือกดูที่ A Lot Tech ได้เลย ใครที่มีงบจำกัดแต่ว่าอยากใช้เน็ตรายเดือนแบบเร็วๆเนี่ยก็ลองเปลี่ยนมาใช้แบบนี้ดูนะครับ